มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว กำลัง
ลักเลิก
สิเกียมเครื่องกำลังเลือกเด้อมาแต่สอนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็กระย่างเดียวนี่พี่น้อง สบายดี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 ยามสวยๆสบายดีเว่าสุขุสุขคนเด้อ มาครบทีมงานเลยพี่น้อง
เพื่อไปได้ อืมน้อยก็ดอก
แสบหลายพี่น้องแสบหลาย
น้อยนะลูกอี อาปากกวางพวกก็มากินไม่ได้หรอก
อ่าเป็นว่าจะสัตว์ไปอีกเลยพี่น้อง มาเถอะ
แซ่บเนาะ
แซ่บป่ะ
แซ่บ
สบายดียามสวยๆสบายดีมาเบิ่งกุ้งเบิ่งปลาสดๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยอืมเอาของแท้ได้ของแท้ได้ฮะ
โอ้ย โอ้ ปลาดำลาย
กุ้งสดๆพี่น้อง มาจากสอน นี่ก็อย่างหนึ่งนี่ก็อย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยซ้ำสิกินมาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำแม่นางใหญ่เด้อ
น่ะทินอีเมอยู่กระซ่านะ
เอาหอยละประดำ เลือดละพันอ้อพันเลอะหอยอ้อ
น้องมุกในหมูใหม่
เลอะข้างไหนจะโหอันนี้เลอะหอย
เอ้ย บอกกองกันลูก
หมูน้องมุกพี่น้องหมูน้องมุกอ้วนพี่ดีงามขนาดเลยบ่ได้คือน้องมุกเด้อ
วันนี้
หิวข่าวตอนสวยๆพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ ญานางใหญ่กับนางอาปากตาแขวทาตั้งแต่เช้านี่พี่น้อง ติ๊บข่าวก็เต็มติ๊บอยู่นี่มักแตงโมเด้อ มักแตงโมซื้อมาแต่ทางพี่น้องหวานหวาน
มาขี้
พี่น้องกุ้งสดๆเด้อเด้อมาเหลือกุ้งน้ำกันเด้อ
อ้าวมันด่าเพื่อใดๆนะเอาก่อน
แมงดาพร้อมพี่น้องเลย น้ำนี่ใส่น้อยโพด
ตัวใหญ่ก็เลย
เพิ่มตั้งน้ำมาเคยอีก
ไปไม่รอดนี่แหละ สิเลย
ยี่ห้อใส่ส้นเลยนี่นะมันยังการอยู่
อ้ามด่าโห
จะมานะพ่อจะไม่มา จะบ้านนะ
ต้นนี้บ่
มาโตไผโตมาผี
บรรดา
พอบ่
ซิเลอร์ล่ามักจอดเด้สา
อัน
มาเพื่อเอา
เอื้อน้องที่พากันมากินข้าวปลาน้ำกันพี่น้อง
มามักจอดเด้สาเต้
มีลูกมีหลาน
ซีเต้
แซ่วๆอยู่
ไปหาแม่น้องนะซิเลอร์
อาบน้ำ
ก็น้องเออมี <laughs> นี้เชียวผู้นี้ พระน่ะแม่ตัวนั้นบอกผู้ทำไมผู้
เออ
เป็นจะได้สีหนังอ่ะ
เข้าค้างอ่ะ
อุ้ยซุยอยู่นี่ค่ะหมูของน้องมุกน้องมุกมาดินผีมีหมูใหม่เลยพี่น้องเลย
เข้า เห็นดาวก็ก็ยังเหงาอยู่จ้าเลย เป็นข้างเส้น
ที่ละลาย พ่อแล้วบอกโอ้ย
เอา ที่ป่านะที่ป่านั้นนะปะกังนะ
โอ้ยเฮาแม่พระรามผู้ดีจ้าม
แม่ล่ะ
ได้ติ
มุก เกลือก็มีนะ
มุกน้อยพันเจ้าแก้เสื้อชูชีพไปเอาขึ้นมาแม่ ขึ้นมาแม่
มาเด้อถ้ามีโอกาสใครมีโอกาสก็มาแวะมาดิ่นกันได้เด้อที่หัวพาย
ก็บอยนะ
ไทยบ้านนาเตอร์เด้อพี่น้อง
เป็นของเหรอ
แต่ว่าแม่นางใหญ่บ่ได้ขึ้นตาดเนาะมีแต่นางใหญ่ขึ้น แม่นางใหญ่นางถ่าอยู่บนมันเที่ยงนี่พี่น้องเพราะว่าสิไปสอนน้ำเขาก็ อ่า
ประดับ
สอนก็บ่เป็นเนาะ
บ้า
มีมือสอนทั้งหลายเฮา
แม่ถามหาเขืองเยอะจะรถปลาพุ่นแหละ
เด้นี่เขาจะตามมัน
เหรอเขืองมันง่ายนี่
นั้นน่ะ
อ้อไปหอยเมฆนี่นะ ต้องเข้ากาต้องคนไม่ได้เวนี่
อืมตัวใหญ่ เบิดแหม ว้าวพี่น้องเอ้ย
แม่น้ำพ่อมัน
เป็นกินเจ้าเด้อ
กุ้งสดๆเลยเด้อนี่เด้อยังเต้นปึงปังปึงปังอยู่นี่ฮะ
ไอ้มันบอก มาไม่มาโม
ยากจะว่าไปให้มาควัน
แม่แม่มาโม
ได้ยินบอกว่านะ
ปีนถ้ากูได้ได้ปลาสามมะโม
มาแม่
มาเลยแม่
มามามา มาเด้อมาเด้อกินก้อย
หาคนเลย
มาเด้อมาเด้อมากินพี่เด้อ
กุ้ง
อ่า
ไป
ตายเลยพี่เล่นท้องหาผู ก็
สองฝากข้างเบื้องนั้นก็คือบอนอันจอดรถเด้อพี่น้องเอ้ย อ้อมแอมทางนั้นก็สิเป็นภูผาป่าดงมีแต่ภูแต่ผาธรรมชาติสิงามหลายพี่น้อง
มันเจอเลยประเดี๋ยวพี่มาบ่ เพราะจะคือหลายนะ
เอ้ยน้องเฮา มาเด้อมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยมากินข้าวอยู่ในกลางห้วยเนาะแซ่บๆน้ำกันเด้อ
น้าเขา
กระเทียมอยู่ในพี่พี่พี่อยู่กระเทียมอยู่นี่นี่นี่ โหน้องมุกดีน้ำแต่ด้นเลยพี่น้องเลย ยังบ่ยอมขึ้นมาอยู่
เนี่ยก็ไม่ได้มาเขาแบบตามเขาโดนมาก็
มากองมังหน้า
คือเก้าเลยพักนี่พักหอมนี่
โซนนี้สิ สิตั้มมันข้าวปุ้นเด้อเพราะว่าแม่นางใหญ่ซื้อข้าวปุ้นแน่มากโอ้บ่เพชรดอกแนวนั้นฮะ
นี่เพชรเขาก็มารถจะซ้ำ
กุ้งสดๆพี่น้องกุ้งสดๆ
โอเคตามนั้น
ว้าใจงอยๆอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
เยอะเข้านั่นค่ะคันไม่เยอะเข้านั่นนั่นกระเต๊ก
เราจะล่องนู่นนั่นนะ นั่นก็ไทยบ้านท่า
เยอะได้บรรทัด
ญาติต้นที่ว่าสูบอกว่าไม่ได้หัน วันเธอ ไม่เบิดเบิดวันชาวท่าเนาะ
ส่วนนั้นปิ้งปลาเด้อพี่น้อง
ไม่ได้ห้าวสูด
เขาไม่ได้ห้าวทุ่มห้าวเด้อเขานะ
เดี๋ยวห้าวกว่าผักกูดเมือกนั่นนี่แหละ
อืมว่าพักตาด
ผักกูดหินลูกพอโตดมันเอิญผักตาดอ้าวมันอยู่ในตาดไม่ใช่หินนี่
อ่า พี่น้องว่า ผักนี่สิกินได้บ่นี่ฮะ
ผักกูดตาด
เขาจะสิเอามากินกับก้อยกุ้งนะพี่น้องเอ้ย
ตาด จับที่สาม
จ้า
เออ
ผักผักยังเกาะ
ผักดี
ผักตาดผักตาด
ทางหน้าตาด
ผักตาดผักนาตาด
ผักตาดตาด
เออนี่เขาเรียกว่าตาดนั่นน่ะผักตาด
เออผักนาตาดพี่น้องผักนาตาด
มันหลายคนหลายหอ
อืมหลายคนหลายห้องหลายคนหลายเออ
เออว่ามัน ตา เป็นทางหน้าตาดเนาะ
อายุจะเข้าหสี่ห้าสิบแล้วแม่นางไงยังเพิ่นเคยกินมื้อนี้สิลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าได้หลายดี
หาหมดเลย
มันติดซึ้ง
ติดซึ้ง เอามาพักมาอ่อนมากราบว่า
เจ้า
เดี๋ยวมาก็มาแล้วกัน
ประกาศเบิ่งเขาซึ้ง
ท่านหมอจริง
ไอ้พวกกูเห็นกระโตกกระโตกแบบมากโตก
กระโตกกระตะลุดมาเบิ่ง
อันนั้นจังหวะกูเห็นกระโตกทำไมเอาโตกมาแต่กระโตกมา
สาวข้างพี่น้อง
ถ่ายถ่ายนี่เฮ้ยถ่ายเอาภาพนี้นี่นะถ่ายกล้องหน้าได้นะ
ใบนี่ก็
ได้นะ
ต้นมันคือจังสีนี่พี่น้อง เป็นดอกก็สีงามแต่ว่าเป็นใบใบใบนี่ก็เฮาสิกินกับ
มาถ่ายก่อนโอ้ย ถ่ายหุ่นในกล้องมาเนอะ
เมื่อแน่นะ
กุ้งน่ะ
กินข้าวสวยน้ำกันพี่น้องกินข้าวสวยน้ำกันเด้อ ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งนางไงนางหน่อยสาวภูไทในเด้อจ้า มากินข้าวสวยๆน้ำกันเด้อ
มาไปกินแล้วไม่ได้ว่า
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิมีหลายคนแบบนี้เลยพี่น้อง ส่วนนั้นก็สิเป็นเบื้องที่ให้เป็นเส้นทางมาเนาะ
อืมยังไงแล้วคนหัวจัก
หลายหลายขู่หลายหลายขู่หลายคนพี่น้อง บรรยากาศก็ดีน้ำก็งาม
เฮ้ย
ใสใสพี่น้อง
มาแล้วนี่
อยากกินข้าวพี่น้องอยากกินข้าวไปมาเฮ็ดเฮ็ดกินยังบ่ทันแล้วเนาะผู้ลางคนก็ อ่า กินข้าวกับอันบักทั่วหลอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่า อย่านั่งไงก็เมื่อยนั่งขาเลยค่ำมัน แก๊สโฟมอยู่ ส่วนนั้นมีการปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะ
มาแล้วเด็กก็มา
ตัวนี้ละซีตั้มมัน ข้าวปุ้นเลยพี่น้องเด้อ ลงมือก่อนเลยพี่น้อง นี่มะกอก นี่มะนาว นี่จะทาเครื่องหอมใส่แล้วก็แล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง
ถ้าเกิดตั้งมันนี้แหละ
บ่ต้องใส่เคียงพี่น้องเลย
คนชาติเฮ้อเด้อมา
เอา ซอยใส่แบบนี้โลดพี่น้อง อยู่ในป่ามันสบายสบาย ซิวๆไป
เด้อ ไปดึงกับผู้นั้นมาแล้ว มาหาน้องโค้งนะหาว่า
แล้วเลยพี่น้อง กำลังจัดสิกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิข้าวกองผสมพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
สบายดีจ้าพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวสวยๆน้ำแม่นางใหญ่นางน้อยสาวภูไทเด้อ แล้วก็มีคนหนึ่งที่งอกเด้อพี่น้องเด้อจะน้อยแม่นางใหญ่สิอวยกล่องไปให้เบิ่งว่ามีผู้หนึ่งเพิ่นอ่าบ่ฮู้ว่าเซ็งเป็ดเซ็งไก่หม่องใดเนาะ ก็สิมีผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่บ่เข้าร่วมมา ผ้าง่ายนำมื้อนี้เนาะ ปินล้างใส่แบบบ่มีหยังเยื่อใย <laughs>
นี่ละเฮ้ย
ธรรมศาสตร์ก็งามของกินก็แซ่บพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีผู้หนึ่งนั่งแบบ เจ้าเพิ่นเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องบรรยากาศก็ งามของกินกระแซ่บอีกพี่น้องสดๆจาก น้ำเซ่เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
เอากินตะแก้วก่อนเนี่ย
มาเฮ้ยแม่ต้นกินข้าว แล้วก็มีผู้หนึ่งอีกที่เป็นหมู่น้องมุกเนาะบ่ยอมเข่าพระเข่าน้ำหมู่ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อ
คนงอกว่ามาเพิ่นจะไปหาปลาขาวน้ำปู
ก็มีมีการง้อเกิดขึ้นเนาะจะน้อยจังคอยไปเอาใจเพิ่นเนาะพี่น้องแม่นางใหญ่สิกินข้าวก่อนมาเด้อ
เบิ้ลงอกกับเบิ้ลไม่ได้กินคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ไปเลยอิ่มแหละ พลอยสาวผู้ไทยในเด้อจ้า
บายบายพี่น้องบาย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 แม่นางใหญ่อยู่น่ะอยู่หลังกล้องพี่เด้อพี่น้องบายบาย